รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ พบกับรายการสาระน่ารู้คู่สุขภาพนะคะ รายการที่นำเสนอเรื่องราวความรู้เกี่ยวกับสุขภาพ โดยคุณหมอและผู้เชี่ยวชาญในด้านต่างๆนะคะ เพื่อสุขภาพที่ดีของทุกๆคนนั่นเองค่ะ รายการของเราวันนี้นะคะก็จะมาแนะนำพืชผักพื้นบ้านนะคะ ที่มีคุณประโยชน์ต่อร่างกายอย่างมากทีเดียวนะคะ ยืนยันด้วยงานวิจัยจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ พืชผักที่ว่านี้ก็คือฟักข้าวค่ะ พูดคุยกับรองศาสตราจารย์ดรเภสัชกรสุรพลณัฐการกิจกุล อาจารย์ประจำคณะเภสัชศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อาจารย์นะคะเป็นผู้ที่ทำงานวิจัยเรื่องฟักข้าวโดยตรงเลยนะคะ แต่ว่าก่อนที่เราจะมารู้ถึงคุณประโยชน์ของฟักข้าวเนี่ยอยากจะให้อาจารย์แนะนำว่าฟักข้าวเนี่ยมี ลักษณะยังไงนะคะ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยเพิ่งเคยเห็นด้วยซ้ำ
ครับ
นะคะ
ฟักข้าวนี่เป็นพืชประจำท้องถิ่นซึ่งอยู่แถวทางอาเซียนของเราซึ่งประเทศของเราเนี่ยถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่สามารถปลูกฟักข้าวได้ทั้งประเทศนะครับ
ค่ะ
ผมยกตัวอย่างของพืชที่อยู่ข้างหน้าเราเนี่ยครับฟักข้าวเนี่ยครับจะสังเกตดูว่าสีของมันเป็นสีที่หลากหลายสีนะครับจากที่เห็นภาพนี้ก็จะเห็นว่ามีใบที่เป็นลักษณะเป็นคล้ายๆสามเหลี่ยมนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีไม้เลื้อยนะครับแสดงว่าพืชอย่างเงี้ยลักษณะคือว่าเวลาปลูกเครือเถาแล้วก็จะเลื้อยขึ้นไปกับต้นไม้หรือว่าถ้าเรามีห้างมันก็จะขึ้นไปเป็นห้างนะครับ
เป็นเครือเถา ค่ะ
ลักษณะใบของมันเนี่ยนอกจากจะมีตัวที่เป็นคล้ายๆหนวดนะครับเป็นตัวเกาะยึดเนี่ยนอกจากนี้แล้วนะครับมันสามารถที่จะ ขยายพันธุ์ได้รวดเร็วมากครับ
ค่ะที่เห็นเป็นสีเหลืองสีส้มนะคะ ก็คือผลที่สุกเต็มที่
ผลจากเริ่มต้นจากลักษณะเป็นสีเขียวก่อนเลยครับ
ค่ะ
ซึ่งถ้ามีขนาดเล็กๆเนี่ยในอดีตเราก็เอามาทำเป็นน้ำจิ้มน้ำพริกนะครับเป็นผลสุกเล็กๆนะครับที่เล็กๆเนี่ยนะครับต่อมาเนี่ยถ้าขนาดใหญ่ขึ้นจะเริ่มเป็นสีออกเหลืองนะครับเหลืองแล้วก็มาเฉดเป็นสีส้ม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เป็นส้มแดงและอันนี้คือแดงสุกแล้วครับอันนี้คือสุกเต็มที่นะครับ
ส้มแก่ แดง สุกเต็มที่นะคะ ผลข้างในที่เห็นนะคะ
ครับข้างในนี้จะยกให้ดูนะครับว่าลักษณะของมันเนี่ยข้างในเนี่ยพอเราผ่าออกมาเนี่ยครับจะเห็นสีแดงๆตรงกลางอันนี้เป็นเยื่อหุ้มเมล็ดซึ่งจะเห็นว่ามันหุ้มกับเมล็ดที่เป็นสีดำๆข้างในอาจารย์ให้ดูตัวอย่างนะครับว่าลักษณะเยื่อหุ้มเมล็ดเนี่ยนะครับก็อาจจะดูยากนิดนึงนะครับขออนุญาต
ค่ะ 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 ค่ะ
ขยับขึ้นมาใกล้ๆครับ
ช่วยถือนะคะ
อันนี้จะสังเกตนะครับว่าสีแดงคือเยื่อหุ้มที่มี มีเนื้อสีแดงอยู่นะครับเรียกเยื่อหุ้มเมล็ด
ค่ะ
ส่วนหลังจากที่เอาสีแดงออกเนี่ยจะเห็นว่าเป็นสีดำ
ก็จะเป็นเม็ดสีดำ
ครับเม็ดสีดำนี่เอาไปปลูกต่อได้ครับ
ค่ะ
ไปเพาะได้
อืมค่ะและส่วนที่สามารถนำปลารับประทานได้นะคะก็คือส่วน
ส่วนที่เป็นสีแดงครับส่วนที่เป็นสีแดงเนี่ยมีจำนวนมากพอสมควรนะครับจะสังเกตดูว่าในหนึ่งแถวของมันมีประมาณ10เม็ดนะครับ
สีแดง อืม ค่ะ
แล้วก็รอบๆครับอยู่รอบๆแกนข้างใน
อืมค่ะแล้วเนื้อสีส้มๆข้างนอกก็ยังทานได้
ก็ยังทานได้อยู่ครับแต่ยกเว้นตรงหนามนะฮะอะไรเงี้ยนี่เป็นเปลือกนอกมันซึ่งอันนี้คงปอกออกได้ครับ
อืม ค่ะ อย่างที่เห็นนะคะลักษณะรูปทรงกลมรีนะคะ
กบลีครับ
แล้วก็จะมีหนามด้วย
จะมีหนามครับซึ่งเป็นลักษณะเอกลักษณ์ประจำเลยครับ
ค่ะ อืมค่ะนี่ก็คือผลของฟักข้าว
ครับคือลักษณะของมันเนี่ยครับ
ซึ่ง
รูปมันคล้ายๆฟักอะฮะ
ค่ะ
แต่คราวนี้ถ้าได้ดมกลิ่นนะครับมันจะเหมือนกับเป็นกลิ่นของข้าว
ข้าว
ครับ
ก็เลยชื่อฟักข้าวนะคะแต่ว่านอกจากผลที่นำมารับประทานได้แล้วนะคะส่วนใบยอดก็สามารถนำไป
ฮะใช่ครับ
ทำเป็นแกงหรือว่าจิ้มน้ำพริก
ตอนนี้ยังไม่มีการเอาไปใช้ประโยชน์ในเรื่องของเป็นทางด้านอาหารนะครับแต่เข้าใจว่าในอนาคตก็คงจะต้องมีการพัฒนาต่อยอดนะครับเท่าที่ทราบก็คือที่ผ่านมาก็ใช้ผลเล็กๆครับผลเล็กๆที่
ได้ อืม ค่ะ ชาวบ้านก็เคยได้ใช้ประโยชน์
ชาวบ้านครับ ใช่ครับ
มาก่อนหน้านี้แต่อาจจะยังไม่ทราบถึงคุณประโยชน์ที่เด่นชัดของฟักข้าวในงานวิจัยของทางคณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เองได้ทำการวิจัยแล้วพบอะไรในฟักข้าวบ้างคะ
ใช่ครับ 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 เราเห็นตั้งแต่เริ่มต้นคือว่าเป็นพืชพื้นถิ่น แล้วก็งานวิจัยเริ่มต้นจากประมาณ5ปีที่แล้วนะครับ สิ่งที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเราพบว่า มันมีสารสำคัญที่เรารู้จักกันพอสมควรก็คือเรียกว่าไลโคปีนนะครับไลโคปีนเนี่ยได้ยินบ่อยๆก็อยู่ในมะเขือเทศ
ค่ะ อ
แต่ในืฟักข้าวเนี่ยจากผลที่เราเห็นเนี่ยสีแดงสดของมันที่เป็นเยื่อหุ้มมันมีเนื้อของฟักข้าวที่เราเห็นเป็นเนื้อฟักข้าวนะครับมีใยของไลโคปีน
ม
ค่อนข้างจะปริมาณไลโคปีนสูงกว่าในมะเขือเทศประมาณ 6-10 เท่าครับ
อืม โอ้6-10เท่าเลยนะคะซึ่งไลโคปีนนี่ก็จะเป็น
ครับ ครับ
สารสำคัญที่ช่วยในเรื่องของผิวพรรณ
คือไลโคปีนที่ผ่านมาเนี่ยมันมีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระหรือเรียกว่า
ค่ะ
antioxidant และที่งานวิจัยที่ผ่านมามากมายก็คือว่ามันสามารถป้องกันเป็นมะเร็งป้องกันมะเร็งต่อมลูกหมาก
อืม โอ
ในผู้ชายค้รับ
ค่ะได้ดี
ที่ได้ดีมากครับ
ค่ะแล้วก็ตัวไลโคปีนก็อาจจะมีส่วนช่วยเสริมในเรื่องของความงาม ได้ด้วย
ครับที่เรานำมา วิจัยเพิ่มเติมก็คือว่าหลังจากเดิมเรารู้จักมันในฐานะมันมีสารฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระนะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือสารสำคัญอีกตัวหนึ่งเรียกเบต้าแคโรทีน ตัวนี้เราเรียกโปรวิตามิน
อืม
A
ค่ะ
ซึ่งใน หมู่บ้านที่ เขาเรียกว่าโภชนาการไม่ดีเนี่ยนะครับเราสามารถเป็นอาหารเสริมสุขภาพได้
ค่ะ อืม
เช่นยกตัวอย่างนะครับว่าเราหุงข้าวเสร็จเนี่ยนะครับก่อนที่มันใกล้จะสุกนะครับ
จะสุกแล้ว
เราสามารถที่จะเอาเยื่อหุ้มสีแดงๆนี่ครับ
ค่ะ
ประมาณสัก1ช้อนนะครับ1ช้อนนะครับแล้วคนกับข้าวครับแล้วมันจะเป็นสีเหลืองๆ
อ๋อข้าวก็จะเป็นข้าวที่หุงเสร็จแล้วสีเหลืองด้วย
ครับแล้วเหมือนเขาเรียกข้าววิตามินนะครับ
อ๋อค่ะ
ตรงนี้ก็จะช่วยบำรุงร่างกายดีโดยเฉพาะในเด็กนะครับที่ขาดสารอาหารวิตามิน A ครับ
อันนี้ก็เป็นวิธีง่ายๆเพียงแค่ผ่าผลฟักข้าวออกมา
ครับ ครับแล้วก็ครูดเอาเนื้อที่เป็นสีแดง
แล้วก็ ค่ะเอาช้อนตัก
ครับครับที่สีแดง
ก็ได้นะคะ แล้วก็เอาไปผสมตรงข้าวที่เราหุงอยู่ที่ใกล้จะสุกแล้ว
ๆใช่ครับ ใกล้จะสุกแล้วครับ
แต่เม็ดสีดำๆนั่นก็เอาออก
เม็ดนี้เราเอามาเพาะได้ครับเม็ดขนาดเท่าที่บอกนะครับเข้าเหรียญขนาดสักเหรียญบาทเนี่ยครับ
อืม ค่ะ
เวลาเพาะก็ง่ายครับแช่น้ำคืนหนึ่งเสร็จแล้วก็อาจจะใช้ที่ตัดเล็บให้ช่องมันเปิดมีสำหรับให้รากมันออกครับ
อืมค่ะ
ตรงนี้ก็สามารถจะไปเพาะต่อได้อีกครับ
ค่ะ สามารถที่จะขยายพันธุ์ได้ง่าย
ขยายพันธุ์ได้ง่ายครับ
ค่ะอันนี้จะเป็นคุณประโยชน์ง่ายๆที
ครั่บ
อาจารย์ได้บอกไว้เช่นเอาไปผสมใน
ส่วน
การหุงข้าวของเรานะคะแต่ก็ยังมีการนำไปแปรรูปนะคะอย่างที่เห็นเป็นผง
ใช่ครับ แต่ แปรรูป ครับ แปรรูปมีหลายแบบนะครับแปรรูปที่ง่ายที่ผมคิดว่าน่าจะง่ายที่สุดก็คือทำน้ำฟักข้าวครับ
ค่ะ อื ม
น้ำฟักข้าวนี่ก็คือใช้เยื่อหุ้มสีแดงๆเนี่ยครับ
ค่ะ
ครูดออกจากเม็ดนะครับใช้ตะแกรงพลาสติกก็ได้นะครับแล้วก็เอาเม็ดที่มีเยื่อหุ้มเนี่ยครับครูดเอาเฉพาะเนื้อสีแดงครับแล้วก็ใช้กระชอนกรองเอาเฉพาะส่วนที่เป็นสีแดงเสร็จแล้วเราก็จะไปใส่ในน้ำต่างๆได้ครับเช่นผสมกับน้ำผลไม้หลายๆอย่าง
ค่ะ อืม ค่ะ น้ำเสาวรสก็ได้ผสม
ครับน้ำสับปะรดน้ำฝรั่งน้ำสับปะรดครับที่เราก็
อืม
บริโภคกันอยู่ทุกวันนะครับแล้วก็เดี๋ยวนี้ก็มีผลิตภัณฑ์ออกมาเยอะ
เพราะ ว่ากลิ่นหรือว่ารสชาติจะออกมาลักษณะยังไงคะ
กลิ่นจะหอมอ่อนๆฮะ
ค่ะ
แต่หอมอย่างที่ผมว่าหอมไอ้ข้าวที่กำลังออกรวงนะครับ
อืมแต่บางคนก็อาจจะไปผสมอย่างอื่นอร่อยขึ้น
ตอนนี้ที่มีลูกศิษย์ที่เอาไปทำต่อยอดก็คือเอาน้ำเขาเรียกน้ำเต้าหู้ครับ
ค่ะ
ก็สามารถที่จะใส่ฟักข้าวไปนิดเดียวครับก็สีออกมาเหลืองๆน่ารับประทานแล้วก็มีวิตามินดีครับ
อืม เพิ่มสีสันด้วยให้กับอาหารนะคะ
เพิ่มสีสันครับและได้ประโยชน์แล้วนอกจากนี้ก็ยังมีเอาน้ำมันของมันนะครับซึ่งน้ำมันเนี่ย
ค่ะ
สกัดออกมาจากส่วนเยื่อหุ้มนี่ครับ
ค่ะที่สีแดง
น้ำมันสีแดงๆนี่นะครับก็สังเกตดูว่าสีแดงเข้มมากเลยครับ สามารถที่จะไปทำเป็นวิตามินเหมือนกับเราเคยเห็นนะครับวิตามินเล็กๆที่เป็นวิตามินที่ใส่
ๆค่ะ
ในบำรุงเหมือนวิตามิน A วิตามิน D นะครับ
ค่ะบำรุงร่างกาย
อันนี้ก็มีจำหน่ายกันค่อนข้างจะหลายแห่งแล้วครับตอนนี้
ในปัจจุบันนี้นะคะก็มีการนำงานวิจัยไปต่อยอดทำเป็นผลิตภัณฑ์เสริมสุขภาพ
ครับครับ ครับ ใช่ครับ
แล้วก็เสริมความงาม
ใช่ครับ
ค่ะ
นอกจากนี้ก็ยังที่ผมว่านะครับว่าสารสกัดนี่นะครับยังสามารถต่อยอดอีกครับทำเป็นผง
อ
นะครับซึ่งอันืนี้อาจจะต้องใช้เครื่องไม้เครื่องมือที่ดีแล้วเราก็สเปรย์ได้
ม
นะครับมันก็จะทำให้มันมีผงจากน้ำเดิมที่มันเป็นน้ำนะครับกลายเป็นผง
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
นี่ให้กล้องจับนิดนึงนะคะก็จะเป็นผงอันนี้คือเป็นส่วนของเนื้อสีแดงกับ
ครับ เนื้อครับเนื้อสีแดง กับเนื้อที่อยู่รอบๆได้ครับ
อ๋อกับ
ผสมกันแล้วก็
เนื้อของฟักข้าวเลย
หลังจากที่เป็นผงนี่นะครับก็จะไปชงดื่มก็ได้หรือว่าจะไปผสมในกาแฟหรืออะไรที่เรา
ผสมในขนมก็จะให้สีสันด้วยนะคะ
ครับ มีอีกกลุ่มหนึ่งก็ทำเป็นโรยฮะเนี่ย
ค่ะ
โรยเป็นโรยในอาหารก็ได้ครับ
อ๋อแต่ก็มีส่วนผสมอย่างอื่นด้วย
ใช่ครับสมอย่างสาหร่ายนะครับสาหร่ายหรือว่าพวกมะพร้าวหรือโปรตีนหรือพวกเห็
อื
ดผงก็ได้ครับ
มค่ะ
เพราะฉะนั้นผมคิดว่าประโยชน์จากฟักข้าวในส่วนที่เป็นเรื่องอาหารเสริมสุขภาพเนี่ย ประชาชนสามารถเอาไป ประยุกต์ใช้เองได้สบายครับเพราะว่าเป็นสิ่งที่ใกล้ตัวแล้วก็เป็นพืชที่ปลูกได้ง่าย เท่าที่เราพบในงานวิจัยตอนนี้นะครับก็คือว่ามีผู้ที่สนใจนะครับหลังจากที่อาจารย์ได้นำเสนอผลงานในมหกรรมสมุนไพรแห่งชาตินะครับซึ่งจัดทุกปีนะครับที่เมืองทองธานีนะครับในปี
อืม
2550 ครับ ก็ประมาณ 5 ปีที่ผ่านมาครับ
ค่ะ
ก็ครั้งนั้นก็ได้รับรางวัลวิจัยดีเด่นเลยทำให้มีผู้สนใจแล้วก็ทางกระทรวงสาธารณสุขก็ได้ให้ไปบรรยายเพิ่มเติมมีผู้เข้ามาร่วมประมาณสัก50
อืม
กว่าท่านนะครับ
อืม
ก็หลายท่านก็เอาไปต่อยอดครับเช่นเอาไปื
อ ม
ขยายทางด้านการปลูกหรือไปแปรรูปครับทำเป็นเครื่องดื่มทำเป็น
อืม
สบู่ก็ยังได้นะครับเป็นครีมแล้วก็เท่าที่ผมทราบตอนนี้ก็เริ่มมีคนสนใจทำเป็นเรียกว่าวัตถุดิบสำหรับอุตสาหกรรม
อืมค่ะก็อาจจะมีการรวมกลุ่มการปลูกนะคะพื้นที่กว้างขึ้นแล้วก็ได้ผลผลิตแล้วก็นำมาแปรรูปเพิ่มมูลค่าอีก
อาหารนะครับ ใช่ครับ ตอนนี้มี ใช่ครับมีชมรมฟักข้าวแล้วครับเห็นหลายจังหวัดแล้วนะครับที่นครปฐมนี่เป็นชมรมใหญ่คุณรัตพงศ์ซึ่งถือว่าเป็นประธานชมรมก็พยายามรวบรวมได้ประมาณ50ครอบครัวครับ
อืม
แล้วก็ปลูกได้ประมาณ50ไร่แล้วครับ
ค่ะ
ผลผลิต1ไร่นี่ต่อเดือนนะครับก็ได้ประมาณ1ตันหรือ 1,000 กิโลลูกที่เราเห็นนี่นะครับ
ค่ะ
ลูกใหญ่ๆกันนี้3ลูกนี่2กิโลแล้วนะครับ
ค่ะ
ซึ่งสามารถที่เป็นผลผลิตประมาณ 10% ของเนื้อที่หุ้มข้างในครับเราสามารถเอามาจาก1ลูกนะครับเพราะฉะนั้นจะสังเกตดูว่าน้ำมันเองก็ประมาณจาก
อืม
10% ของเนื้อหุ้มเหมือนกันโดยคร่าวๆก็คือว่าเราสามารถที่จะผลิตได้เยอะมากเพราะว่ามันผลิตได้ประมาณ3ครั้งต่อปีครับผลแล้วก็ปลูกประมาณปีเศษก็เริ่มมีผลออกมาแล้วครับก็สามารถที่จะเอามาบริโภคได้เลยครับ
อืม ค่ะแล้วก็ถือว่าเป็นพืชผักพื้นบ้านที่อาจจะไม่ต้องใช้สารเคมีหรือว่ายาฆ่าแมลงอะไรเลยนะคะ
ไม่ต้องใช้เลยครับแต่มีอยู่นิดนึงครับว่าช่วงที่มันกำลังเป็นลูกเล็กๆกำลังมีดอกแล้วก็มีลูกข้างมันอยู่ข้างล่างเนี่ยครับตรงนี้ต้องระวังเรื่องแมลง
นิดหนึ่ง
นะครับมีแมลงเพราะว่ามันจะมีกลิ่นหอมแล้วก็มันคงจะเป็นสารอาหารที่ดีมั้งครับก็ต้องอาจจะมีอะไรหุ้มมันสักหน่อยก็ดีครับ
อืม ค่ะ แมลงกินได้คนกินได้ <laughs>
ซึ่งแสดงว่าถ้าเราไม่ใส่เป็นยาที่ว่าป้องกันก็ ระมัดระวังตรงนั้นนิดนึงนะครับ
ค่ะแต่ก็ประชาชนหรือว่าผู้สนใจก็สามารถที่จะปลูกเองได้นะคะเป็นพืชผักสวนครัวภายในบ้าน
ใช่ครับ ใช่ครับ
ด้วยนะคะเพราะว่าอย่างเช่นที่อาจารย์บอกนะคะผลสุกแล้วเราก็นำมา ใส่หุงข้าวนำมาชงเป็นน้ำดื่ม
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
นะคะ
ในส่วนที่เป็นเครื่องสำอางนี่จะยากขึ้นมานิดหนึ่งครับเพราะว่าตัวหลักก็คือตัวน้ำมันจากฟักข้าวที่เมื่อกี้เยื่อหุ้มนะครับซึ่งอันนี้ต้องผ่านขบวนการหีบหรือสกัดเป็นน้ำมันก่อน
อาจจะต้องใช้
เครื่องไม้เครื่องมือ
เครื่องไม้เครื่องมือเทคโนโลยีหน่อย
ใช่ครับคราวนี้มีคนสกัดน้ำมันฟักข้าวก็ออกมาระดับหนึ่งแล้วนะครับแต่ที่ผ่านมาเราพบก็คือว่าเอาไปทำครีมนะครับยกตัวอย่างครีมที่ผมให้เห็นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครีมที่เห็นนะครับจะเห็นว่ามันจะมีเนื้อสีเหลืองๆนิดนึงนะครับ
ค่ะ
แล้วก็สิ่งที่สำคัญคือมันเป็นสารที่เรียกต้านอนุมูลอิสระได้ดีนะครับ ตอนที่งานวิจัยเราเนี่ยนะครับเราจะเน้นเรื่องการลดริ้วรอยครับซึ่งหลายๆคนเป็นห่วงว่าพออายุมากขึ้นก็จะมี
ให้ ค่ะ โดยเฉพาะสุภาพสตรีนะคะก็จะเป็นสิ่งที่สนใจมากทีเดียวนะคะแล้วก็
ครับ ใช่ครับ
ที่ทำนี้ไม่ได้ผสมน้ำหอมนะคะก็จะได้กลิ่น
เป็นธรรมชาติของมันครับ
เป็นธรรมชาติของกลิ่นข้าว
ใช่ครับคราวนี้กลิ่น
นะคะแล้วก็สีสันสวยด้วยนะคะ
ชอบใช่ไหมฮะสีอย่างเงี้ย
ค่ะ
คือสีนี้ความจริงก็ไม่เข้มนะครับพอทาไปแล้วก็จะจางแล้วก็นุ่มทำให้ผิวที่ตรงบริเวณทานี่นุ่มแต่สิ่งที่ผมจะเน้นก็คือเรื่องความคงตัว
อืมค่ะ ค่ะ
ความคงตัวของสารที่เป็นต้านอนุมูลอิสระเนี่ยครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันจะต้องระมัดระวังเรื่องแสงแดดเรื่องอากาศเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นภาชนะที่อาจจะเป็นลักษณะอย่างที่ว่าเป็นครีมบรรจุกระปุกนี่นะครับถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะแนะนำว่าทำเป็นหลอดก็จะสะดวกกว่าเพราะว่ามันสามารถจะป้องกันแดดป้องกันแสง
ก็เป็น ป้องกันแสงได้
แล้วก็ป้องกันพวกอากาศนะครับแล้วก็สามารถที่จะบีบมาใช้ทีละนิดก็จะสะดวกกว่าแล้วงานวิจัยเราได้ทดสอบโดยการพัฒนาสูงขึ้นไปอีกครับเป็นระดับที่เขาเรียกว่าเป็นขนาดอนุภาคขนาดเล็กเรียกว่านาโนครับ
อืม อืม ค่ะ
ซึ่งตรงนั้นจะทำให้สีที่เราเห็นเนี่ยจางลงนะครับและประการที่2คือมันสามารถจะแทรกซึมหรือดูดซึมได้ดีขึ้น
อืม ได้เร็วขึ้นด้วย
ได้เร็วขึ้นครับเมื่อกี้ที่ได้ลองให้ทาดูนะครับก็จะรู้สึกว่ามันใช้เวลาแค่ไม่ถึง3นาทีหรือ5นาที
ค่ะ
นะครับก็
ค่ะ
มีความรู้สึกที่ดีเลย
ค่ะก็รู้สึกนะคะว่าเวลาใช้แล้วมันรู้สึกนุ่มชุ่มชื้นขึ้นนะคะ
ใช่ครับ ส่วนใหญ่แล้วครีมที่เราทำเนี่ยอย่างน้อยถ้าอยู่ในท้องตลาดควรจะมีอายุไม่น้อยกว่า1ปีขึ้นไปนะครับคราวนี้ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ทำลักษณะที่ผมกล่าวมาเนี่ยเช่นไม่ทำเป็นรูปนาโนเนี่ยนะครับก็อาจจะต้อง
อืม
ใช้ประมาณสัก6เดือนเพราะว่า
ก็จะหมดอายุ
มันก็อาจจะเริ่มเสื่อมเพราะว่าถูกแสงหรือว่าถูกความร้อนหรือถูกอากาศแต่
อืม ค่ะ
อย่างไรก็ตามนะครับในงานวิจัยเนี่ยเราได้พัฒนาขึ้นมาแล้วก็สามารถมีอายุได้เกิน1ปีขึ้นไป แล้วก็ทดสอบในผู้ที่เป็นสตรีอายุตั้งแต่30
อืม
35 3 40 ขึ้นไปอย่างนี้นะครับเราลองเช็คดูเนี่ยก็ตั้งแต่35 ขึ้นไปเนี่ยค่อนข้างได้ผลดีมากภายในแค่ประมาณ28วันหรือเดือนหนึ่ง ก็เริ่มจะมีความรู้สึกแล้วครับว่าผิวเริ่มดีขึ้นนุ่มแล้วก็ริ้วรอยเริ่มลดลงโดยใช้เครื่องตรวจวัด
อืม ค่ะ อืม
ขนาดของริ้วรอยจะลดลงครับ
ได้ฟังอาจารย์พูดอย่างนี้หลายคนสนใจทีเดียวนะคะฟักข้าวเป็นสิ่งที่ไม่ควรมองข้ามอย่างยิ่งถึงแม้ว่าจะเป็นพืชผักที่ปลูกอยู่หลังบ้านแต่ให้คุณประโยชน์มากเลยนะคะในเรื่องของสุขภาพอย่างที่บอกนะคะว่ามีสารไลโคปีนค่อนข้างสูงนะคะเป็นสารที่ช่วยในการต่อต้านอนุมูลอิสระ
ครับ ใช่ครับ ครับ ครับ ใช่ครับ
ป้องกันมะเร็ง
ใช่ครับ
นะคะ แล้วก็ยังมีส่วนช่วยเสริมในเรื่องของผิวพรรณ
ลดริ้วรอย
ต่างๆลดริ้วรอยด้วยนะคะ
ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณสุภาพสตรีนะคะ ทานฟักข้าวได้ทุกวัน
ก็ผมคิดว่าอันนี้เราสามารถทำเป็นอาหารเสริมสุขภาพได้เป็นประจำวันได้เลยครับเพราะว่าเท่าที่เราได้งานวิจัยเราดูแล้วก็ไม่มีอันตรายนะครับเพราะว่ามันเป็นอาหารธรรมชาติแต่สิ่งที่จะเตือนนิดเดียวก็เองคือว่าการที่เราเรียกว่าเสริมอาหารหรือว่าอาหารเพื่อสุขภาพเนี่ยก็ทานอย่างสม่ำเสมอแต่ไม่ต้องเน้นว่าปริมาณมากเกินไปนัก
อืม ใช่ค่ะ เพราะว่าอย่างเรื่องของอาหารเสริมเนี่ยบางคนก็จะ ต้องคือกังวลนะคะว่าปริมาณมากน้อยแค่ไหนบางคนอยากจะให้เห็นผลเร็วๆก็ทานเยอะมาก
ใช่ครับ คราวนี้ถ้าทานมากเกินไปเนี่ยเนื่องจากว่ากลุ่มนี้มันเป็นกลุ่มที่เขาเรียกว่าละลายน้ำได้ไม่ดีนักถ้ามองในแง่ของตัวไลโคปีนเองนะครับหรือว่าตัวที่เป็นน้ำมันจากฟักข้าวเนี่ย
ค่ะ
มันก็จะสะสมได้ถ้าเกิดว่าทานมากเกินไปนะครับแต่อย่างไรก็ตามอย่างที่เขาทำออกมาเป็นเม็ดขายเนี่ยเมล็ดขายก็ทานแค่1หรือ2แคปซูลนั่นเองครับ
อืม
ต่อวันก็เพียงพอแล้วครับ
อืมค่ะยังไงก็ตามก็ต้องมีเรื่องของอาหารให้ครบทุกหมู่ด้วย
ใช่ครับ
นะคะเพราะอย่างทุกวันนี้บางคนก็จะทานแต่อาหารเสริมเป็นเม็ดๆอย่างเดียว <chuckles>
โอ้ที่อาจารย์เป็นห่วงมากตอนนี้คือว่าหลายๆท่านจะไม่ค่อยทานอาหารที่เราทานกันปกติแล้วครับเช่นอย่างข้าวหรือว่าอาหารที่อยู่บนจาน
ค่ะ อืม
กลายเป็นว่าใกล้ๆที่จะทานข้าวบอกว่าไม่อยากจะทานข้าวแต่เล่นเอาวิตามินเป็นเกือบ10เม็ดเลยครับใส่ที่ฝ่ามือกำมือแล้วก็กินแทนข้าวซึ่งเห็นแล้วก็เป็นห่วงเหมือนกันครับว่าอย่างนั้นมันก็อาจจะผิดปกติในแง่ว่ามนุษย์เราเองจริงๆเนี่ยต้องได้อาหารที่ครบ5หมู่
ค่ะเป็นกำมือเลย <chuckles> ค่ะ
แล้วก็น่าจะได้จากธรรมชาติโดยตรงมากกว่า
อืม
ยกเว้นว่าผู้ที่สูงอายุหรือว่าผู้ที่มีปัญหาที่อาจจะเป็นพวกที่เป็นนอนป่วยอยู่ที่โรงพยาบาลซึ่งอาจจะไม่สะดวกก็อาจจะมีการกินอาหารเสริมได้
อืม
แต่อยากจะให้เน้นว่าน่าจะเอามาเป็นแปรรูปแบบธรรมชาติมากกว่านะครับอย่างการที่เรามาทำเป็นเครื่องดื่มหรือว่าเป็นแคปซูลเมล็ดหรือว่าอะไรอย่างนี้นะครับอันนี้มันเหมาะสำหรับเวลาเราเดินทางหรือว่าอาจจะต้องการพกติดตัวไปมากกว่าครับ
ค่ะ ค่ะอันนั้นแบบอาจจะต้องได้ซื้อหามาเพราะว่าไม่สามารถทำเองได้เพราะต้องใช้เทคโนโลยีอีกขั้นหนึ่งไปนะคะแต่ว่า
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
ประชาชนที่สนใจที่ปลูกเองนะคะอย่างที่อาจารย์ได้บอกว่าสามารถที่จะขยายพันธุ์ได้ง่ายก็ปลูกหลังบ้านนะคะให้มีห้างร้านให้ได้ขึ้นสูงๆด้วยนะคะก็จะเจริญเติบโตได้ดี
ครับ ใช่ครับ ครับ ที่ผมแนะนำก็ ควรจะห้างร้านที่แข็งแรงนิดนึงครับเพราะว่าฟักข้าวลูกมันใหญ่นะครับ
อืม หนักด้วยนะคะ
พอมันเริ่มผลผลิตเยอะๆนะครับเราจะเห็นว่าในรูปที่อาจจะนำเสนอไปแล้วเนี่ยมันมีเป็นร้อยๆเลยนะครับถ้าเราปลูกเป็นไร่เนี่ยครับก็จะเห็นว่าเยอะมากเพราะฉะนั้นเนี่ยห้างที่เราทำเนี่ยถ้าเป็นไปได้ก็ให้แข็งแรงนิดนึงเพราะไม่งั้นแล้วเดี๋ยว
ค่ะ อืม
ตัวนี้ปลูกได้เป็น10ปีขึ้นไปได้สบายเลยครับ คือเครือที่เราเห็นนี่นะครับมันอาจจะล้มลุกได้ส่วนหนึ่งแต่ถ้าเราตัดมันไปเลยนะครับมันยังมีแกนซึ่งเป็นต้นหลักมันนะครับ
อืม มันก็จะแตกยอดออกมา
ใหญ่ครับคล้ายๆเหมือนองุ่นนะครับเถาองุ่นนะครับ
อ๋อค่ะ
เพราะว่าเท่าที่ถามดูก็จะอยู่ได้หลายปีครับ
ค่ะ
แล้วก็สามารถที่จะนำมาบริโภคได้ต่อเนื่องทั้งปีก็คือประมาณสัก3เดือนต่อ1รอบครับ
อืม ต้นหนึ่งนี่ให้ผลผลิต เยอะไหมคะ
ต้นหนึ่งนี่เท่าที่เห็นก็ประมาณ 20-30 กิโลครับ
อ๋อค่ะ
ซึ่งก็สะดวกครับคือเหมือนกับออกมาปุ๊บเราก็เอามาแปรรูปทานเองที่บ้านได้ทำน้ำดื่มทานที่บ้านได้เลยครับ
ทำได้เลย อืม
ซึ่งก็อยากจะแนะนำว่าอันนั้นเป็นวิธีที่ง่ายที่สุด
ง่ายที่สุด
ในแง่กับชาวบ้านนะครับ
แล้วก็สามารถที่จะไปหลังบ้านแล้วก็เอามาใช้ได้ตลอดเวลาด้วยนะคะได้สม่ำเสมอ
ใช่ครับ ครับ ปลูกง่ายครับแล้วก็
โตเร็ว
โตเร็วแล้วก็ที่สำคัญคือแพร่พันธุ์ก็ง่ายครับแล้วก็ที่บอกนะครับเม็ดของมันเนี่ยก็สามารถที่จะเอาไปแพร่พันธุ์ได้ในหนึ่งลูกก็เลยฮะจะเห็นว่ามีเกือบ30เม็ด
อื
ก็สามารถที่เอาไปแพร่พันธุ์ต่อได้เลยครับ
ม อย่างลูกนี้นะคะอาจารย์บอกว่าเก็บในช่องฟรีซ
ครับ อันนี้พอดีคราวที่แล้วมีงานวันเกษตรแห่งชาติแล้วเชียงใหม่เราเป็นเจ้าภาพจัดงานที่แม่เหียครับ
ได้เป็น หลายเดือนเลยนะคะ
คราวที่แล้วเนี่ยพระองค์โสมสวรีท่านเสด็จมานะครับก็เป็นห่วงเหมือนกันเพราะว่าช่วงนั้นก็มีพายุมีลมฝนลมฟ้าลมฝนเราก็พยายาม เก็บสะสมเอาไว้หลายหลายครั้งแต่ปรากฏว่าถ้าเก็บโดยธรรมดาเนี่ยครับก็อาจจะอยู่ประมาณสัก1อาทิตย์มันก็จะสุกแล้วมันก็อาจจะค่อยๆนุ่มไปแล้วมันก็เสียนะครับแต่อาจารย์แนะนำว่าถ้าจำเป็นจะเก็บจริงๆเนี่ยสามารถแช่ไว้ในช่องฟรีซได้อย่างตัวนี้นี่เกือบ2เดือนกว่าแล้วครับ3เดือนนะครับก็ยังเอามาบริโภคได้นะครับ
อืม ค่ะ อืม
อันนี้ก็เพิ่งออกมาจากตู้เย็นยังเห็นมีเปียกๆอยู่นะครับ
ค่ะ ค่ะก็ยังแข็งอยู่นะคะก็สามารถที่จะนำมารับประทานได้
<laughs> ครับ ใช่ครับรับประทานได้ครับแต่บางคนอาจจะมองว่าเห็นมันดูสีแดงๆน่ากลัวก็แนะนำว่าเอามาแค่นิดเดียวครับแล้วผสมในเครื่องดื่มก็ได้ครับหรืออย่างที่กล่าวไว้ครับว่าหุงกับข้าวก็ใส่ในข้าวแล้วก็ผสมนิดนึงครับก็จะเห็นเป็นสีเหลืองๆออกมาครับ
นะคะ อืม ไม่จำเป็นต้องทั้งผลใช่ไหมคะอาจารย์
ไม่ครับเอาเฉพาะเยื่อหุ้มนิดเดียวครับ
อ๋ออาจจะเลือกเอา กี่เม็ดก็นับไป
คืออาจารย์แนะนำว่าเอาเป็นเมล็ดออกมาก่อนนะครับเสร็จแล้วก็เอามาคลูดกับตะแกรงที่เป็นพลาสติกเพื่อที่จะให้เนื้อแดงๆเนี่ยครับมันติดตะแกรงก่อนแล้วก็ กรองอีกนิดหนึ่งให้มันละเอียดนะครับคือใช้มือบดๆให้มันละเอียดนะครับพอหลังจากนั้นเนี่ยก็เก็บเอาไว้ได้เป็นเนื้อแดงๆเลยครับ
อ๋ออาจจะใส่ภาชนะอะไรแช่เย็นไว้ในตู้เย็น
ถ้าเราจะเก็บ ใช่ครับแช่เย็นในตู้เย็นถ้าทานภายในวันสองวันนี้แช่เย็นในตู้เย็นธรรมดาแต่ถ้าเกิดว่าจะเก็บไว้นานๆก็แนะนำให้ช่องฟรีซครับ
ค่ะ ค่ะ
ช่องฟรีซนี่ก็เก็บได้หลายเดือนเลยครับ
อ๋อถ้าเกิดว่าจะเป็นน้ำดื่มมาชงก็เอาออกมาชง
ใช่ครับ
หนึ่งแก้วนะคะก็ดูปริมาณแล้วแต่ความชอบใช่ไหมคะ
ครับ ได้ครับ ครับครับ
ค่ะก็
สะดวกครับอันนี้ถือว่าแนะนำว่าเป็นวิธีที่สะดวกที่สุดครับ
ค่ะ ค่ะแล้วก็จะเอาไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นก็สามารถเอาน้ำที่เรา เตรียมไว้เก็บไว้มาใช้ได้ผสมขนมนะคะ
ได้ครับ โอ้ตอนนี้มีคนเริ่มทำเป็นสีสำหรับขนม ครับเพราะว่ามันน่ารับประทานนะสีมันสดใสครับ แล้วยิ่งถ้ามีโลโก้หรือมีตราที่เป็นฟักข้าวเราจะสังเกตดูว่ามันก็เป็นผลไม้ที่คนเห็นแล้วก็แปลกตา ก็เป็นจุดขายอย่างหนึ่งเหมือนกันครับ
อืม
เพราะว่าเท่าที่เห็นมีเกษตรกรก็ทำทั้งเครื่องดื่มด้วย แล้วก็เอาลูกฟักข้าวมาห้อยโชว์ ก็ฝรั่งก็สนใจครับว่าเอ๊ะมันลูกอะไร
ค่ะ
ใหม่ๆฝรั่งก็คงเข้าใจว่าเอ๊ะมันจะทานได้เหรอเพราะมันมีหนาม แต่จริงๆแล้วถ้าเราผ่ากลางๆก็จะเห็นว่ามันมีเยื่อแดงๆ
ใช่
คราวนี้เยื่อแดงๆเนี่ยเขาก็จับดูมันเหมือนกับสีแดงๆ
อืม
มันจะดูเหมือนติดสีอย่างที่ว่านี่ครับติดสีนะครับ
ค่ะ
ก็เช็ดออกได้นะครับ ไม่ใช่ว่ามันติดสีครับ
อืมค่ะ
ครับ
พูดถึงเรื่องของพืชผักพื้นบ้านบ้านเรามีเยอะแยะมากมายนะคะแต่ว่าที่
ครับ
อยากจะให้ได้บริโภคกันเพราะถือว่ามีประโยชน์ต่อร่างกายอย่างยิ่งนะคะก็ไม่ควรจะมองข้ามนะคะนั่นก็คือฟักข้าวก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งนะคะพืชผักชนิดหนึ่งที่อยากจะให้อยู่คู่กับทุกครัวเรือนด้วย
ใช่ครับ ซึ่งเป็นพืชท้องถิ่น
ค่ะ
เราสามารถปลูกเองได้ครับ
ค่ะ
แล้วเราก็สามารถที่จะต่อยอดในทางอุตสาหกรรมในอนาคตสำหรับประเทศไทย คิดว่าเราก็จะลดการนำเข้าพืชที่มีราคาแพงๆจากต่างประเทศของเราเองก็มี
อืม
คุณภาพแล้วก็มีคุณค่าทางโภชนาการเยอะมาก เพราะงานวิจัยได้มีการตรวจสอบแล้วครับ
ค่ะ
ที่หลักๆเลยก็คือตัวไลโคปีน ซึ่งค่อนข้างสูงมาก ตัวที่2ก็คือเบต้าแคโรทีน
ค่ะ
ซึ่งก็จะเหมือนกับอยู่ในพวกพืชที่มีสีส้มแดงอย่างพวกแครอท
อืมค่ะ
หรือผลไม้ที่เรารับประทานที่มีสีส้มแดงต่างๆนะครับ
วิตามินอี
วิตามิน E ก็มีอยู่ในน้ำมันครับ
ก็เยอะ ค่ะ
สิ่งที่สำคัญอันหนึ่งคือสารที่เป็นเขาเรียกว่า unsaturated fatty acid หรือเรียกกรดไขมันไม่อิ่มตัว ถ้าเป็นภาษาไทยนะครับ
ค่ะ
ตัวนี้นะครับที่อาจารย์เอามาใช้สำหรับเป็นลดริ้วรอยเพราะมันให้ความชุ่มชื้นกับผิวเราได้ดี
อื ม ค่ะค่ะ
เหมือนกับเป็นเขาเรียกอาหารผิวครับ
อืม
ที่เราได้ยินบ่อยๆว่าโอเมก้า 3 โอเมก้า
ค่ะ
6 โอเมก้า 9 นะครับ ในฟักข้าวน้ำมันเองก็มี รวมถึงวิตามิน E ซึ่งเป็นตัวทำให้ผิวนุ่ม
ค่ะ
ครับผิวอ่อนนุ่มครับ
ก็เยอะมากทีเดียวนะคะก็ท้ายนี้ให้อาจารย์ได้เชิญชวนกันนะคะสำหรับพืชผักสมุนไพรพื้นบ้านที่ไม่ควรมองข้ามในการดูแลสุขภาพค่ะ
ครับก็อยากจะแนะนำว่าพืชของเราซึ่งเป็นสุวรรณภูมิหรือเมืองทอง ซึ่งเรามองว่าประเทศไทยของเราเนี่ยมีดินแดนอุดมสมบูรณ์นะครับมีผักผลไม้ที่มีคุณค่าทางอาหาร หรือโภชนาการสูงมาก ผมอยากจะให้ลองดูรอบๆที่อยู่ในบริเวณบ้านของเรานะครับ อย่างเช่นตัวอย่างฟักข้าวที่นำมาเสนอครับ เป็นพืชธรรมชาติที่อยู่ริมรั้วเลยครับ เกาะริมรั้วครับ แล้วเราสามารถที่จะพัฒนาโดยใช้งานวิจัย ก็เป็นตัวตอบโจทย์ได้ครับว่าสิ่งที่เป็นคุณค่าทางอาหารจริงๆเนี่ยมีอยู่ในนี้จริงๆ นอกจากนี้แล้วยังเป็นการพัฒนาต่อยอดให้กับเกษตรกรสามารถที่จะเพิ่มผลผลิตทางด้านอุตสาหกรรมได้ เช่น เอาไปทำเป็นเครื่องดื่ม เอาไปทำเป็นส่วนผสมในอาหาร
ค่ะ
และที่สำคัญคืออาจจะเป็นยาที่ป้องกันรักษาหรือโรคมะเร็งที่เราอาจจะมีปัญหากันเยอะนะครับ และสุดท้ายก็คือความสวยความงาม
ค่ะ
โดยเฉพาะปัจจุบันนี้มีผู้สูงอายุค่อนข้างเยอะ ก็เลยคิดว่าโอกาสทองนะครับ
ค่ะ
ที่เราอาจจะใช้สิ่งที่อยู่ใกล้ตัวนะครับ มาช่วยทำให้เราชะลอความชรา
ความชรา
แล้วก็ลดริ้วรอยครับ
ค่ะ
ก็ฝากเอาไว้ด้วยครับ
ค่ะผู้สูงอายุเยอะนะคะแต่ว่าอยากจะอ่อนวัย
ครับ
<laughs> ค่ะวันนี้เราก็ได้ความรู้นะคะมากมายทีเดียวเกี่ยวกับเรื่องของพืชผักฟักข้าวสมุนไพรพื้นบ้านนะคะเมื่อคุณผู้ชมได้ทราบถึงคุณประโยชน์เหล่านี้แล้วนะคะก็อย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยการดื่มหรือว่ารับประทานหรือว่าบริโภคนะคะฟักข้าวพืชผักพื้นบ้านกันนะคะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะรองศาสตราจารย์ดร.เภสัชกรสุรพลณัฐการกิจกุลค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับ
อาจารย์ประจำคณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะรายการสุขภาพทราบแล้วเปลี่ยนหมดเวลาแล้วนะคะลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะพบกันใหม่คราวหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ